สวัสดีครับ วันนี้ครูเอฟก็จะพามารู้จักนะครับกับแอปแอปหนึ่งนะครับที่เป็นแอปที่ส่วนตัวนะครับครูเอฟมองว่าเป็นแอปที่ดีมากนะครับในการที่เราจะใช้ในการถ่าย การเขียนงานนะครับเขียนเอกสารเพื่อที่จะส่งคุณครูส่งอาจารย์นะครับหรือ งานเอกสารอื่นๆก็สามารถทำได้นะครับ ในการที่จะทำเป็นไฟล์ภาพแบบ PDF นะครับหรือว่า เป็นไฟล์ รูปภาพเลยนะครับหรือแม้ กระทั่งการที่จะทำให้มันเป็นไฟล์ของ text ตัวหนังสือนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วมองว่าแอปนี้ดีมากนะครับแล้วก็ในช่วงที่ มีสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับก็เรียนออนไลน์กันอยู่แล้วนะครับดังนั้น งานบางอย่าง นะครับเราจะต้องส่งอาจารย์ส่งคุณครูนะครับบางอย่างเราจะต้องเขียนนะครับบางครั้งการถ่ายภาพจากโทรศัพท์มือถือโดยที่ไม่ผ่านแอปอะไรเลยนะครับเวลาส่งไปแล้วคุณครูหรืออาจารย์เนี่ยก็ ตรวจก็จะดูยากนะครับ ดังนั้น แอปตัวนี้จะช่วยนะครับในการที่เราจะส่งงานให้มันเป็นงานที่มีคุณภาพนะครับ แอปนี้นะครับมีชื่อว่า vFlat นะครับ vFlat นะครับซึ่ง ไอคอนจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้วงกลมให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมีในเครื่องเราก็ต้องไปโหลดก่อนนะครับให้เราไปที่ ถ้าเป็นเครื่องของ Android นะครับเราก็ไปที่ Play Store นะครับเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่อลงไปเลยนะครับ vFlat นะครับแล้วก็ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ก็ให้กดอันแรกนะครับ กดเข้าไป เราก็ทำการติดตั้งเหมือนปกติทั่วไปนะครับส่วนในค่ายของ Apple นะครับที่เป็น App Store นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นแบบฟรีไหมนะครับก็ลองเข้าไปดูก็แล้วกันนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับเราก็กดเปิดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเปิดเข้ามานะครับอันนี้เป็นหน้าที่ผมทำไว้แล้วนะครับมันจะได้เป็น ประมาณนี้เป็นหน้าลักษณะนี้นะครับ อพอดีภาพของผมมันจะค้างไปเพราะว่า มันโทรศัพท์ไม่อนุญาตให้ใช้กล้องได้2ตัวนะครับดังนั้นเราก็จะเห็น เฉพาะมุม กล้องด้านหลังนะครับ ผมจะทดลองให้ดูนะครับว่า เวลาเราทำเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอ ปิด กล้องของผมแป๊บนึงนะครับซ่อนไว้ก่อน โอเคนะครับ ผมจะเอาหนังสือเรียนนะครับของน้องขึ้นมาแล้วก็สแกนให้ดูนะครับ สมมุติเวลาเราทำงานเสร็จปุ๊บเราสแกน เราก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายแบบนี้นะครับ ก็กด ถ่ายไปเลยนะครับ พอถ่ายเสร็จปุ๊บระบบมันจะรันให้เรานะครับ แล้วงานที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เวลาเราเขียนอะไรมาเนี่ย หรือเวลาเราถ่ายงานส่งคุณครู มันไม่ตรงบ้างไม่นิ่งบ้างแอปตัวนี้สามารถช่วยได้ครับหรืออีกตัวหนึ่งครับ เป็นงานที่ ลูกสาวผมเขียนไว้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู แล้วก็เข้าไปที่ กล้องเลยนะครับอย่างนี้นะครับ สมมุติน้องทำงานเสร็จจะส่งคุณครู ถ้าถ่ายปกติเนี่ยมันจะยากนะครับ คุณครูอาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับเราก็ใช้แอปตัวนี้ช่วยนะครับ ก็กดถ่ายไปเลย เนี่ย ผลลัพธ์ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับที่เรา จะได้ ส่งงานให้กับคุณครูอย่าง มีคุณภาพนะครับ แล้วพอเราได้รูปแบบนี้แล้ว เราจะทำยังไงต่อครับ เราก็มาดูตรงที่ มันจะมี แถบด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขอ ให้ดูนิดนึงนะครับ แถบด้านล่างข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันแป๊บนึงนะครับ ผมขยับตรงนี้นิดนึง ขยับ มันขยับได้ไหม โอเค ขยับได้ครับ มันจะมีแถบด้านล่างตรงนี้ครับ ขอโทษครับ แถบด้านล่างขยับ โอเค ได้แล้วครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ มันจะมีแถบด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้นะครับ เมนูด้านล่างพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการทำงานได้นะครับ ไม่ยากนะครับ เป็นแอปที่ ใช้ได้ง่ายๆนะครับ เข้าใจได้ง่ายมากนะครับ อย่างเช่น สมมุติผมจะส่งออกเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่งออกเป็น PDF เลยนะครับ มันก็จะส่งออกให้เป็น PDF แล้วพอเราส่งออกเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันได้นะครับ ว่าเราจะแบ่งให้ใครนะครับ ใน LINE หรือว่า Messenger นะครับ หรือเราจะส่งให้คนอื่นเราก็สามารถทำได้นะครับ พอเราเสร็จจากนี้เราก็ปิดออกไป นอกจากนั้นนะครับ นอกจากจะ เป็นไฟล์ PDF แล้วนะครับ ก็ยังสามารถซิปเป็นไฟล์ได้นะครับ เป็น text ได้นะครับ ด้วยวิธีการนะครับอย่างเช่น ตรงนี้นะครับ เราเรียกใช้ตัวอักษร ระบบมันก็จะประมวลผลเป็นตัวอักษรให้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นหลาย ๆ แอปมีนะครับ เราก็เลือกเป็นข้อความอย่างนี้ครับ มันก็สามารถถอดเป็นตัวอักษรออกมาให้ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ง่ายนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะพิมพ์งานนะครับ เอกสารเยอะนะครับ ก็สามารถใช้แอปตัวนี้ช่วย ก็ถอดเป็นตัวอักษรออกมา แล้วเราค่อยส่งออกเป็นไฟล์เทคตัวหนังสือนะครับ แล้วเราค่อยส่งออกไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้ไม่เยอะนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอออกจากแอปนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ คิดว่าแอปที่ผมนำเสนอไป มันจะเป็นประโยชน์กับการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ หรือว่าเอาไปใช้ในการเรียนการสอนอะไรต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทางช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาทำคลิปแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชันดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ